สวัสดียามเช้านะครับผมเช้าที่อากาศที่แบบอากาศดีมากเช้านี้ครับวันนี้ก็จะเก็บพริกแล้วนะครับพริกหน้าบ้านที่ผมปลูกเองนะครับก็ จะมีพริกตรงนู้นนะครับที่ผมปลูกเมื่อวานนะครับอันนี้ก็ไปเก็บดอกไปเก็บกระเจี๊ยบเขียวมาแล้วนะครับเอาไว้ลวกกับน้ำไปจิ้มกับน้ำพริกไปเก็บพริกกันครับ นี่คือลูกใหญ่มาก รุ่นแรกนะครับพริกนี้รุ่นแรกนะครับแล้วก็ครั้งแรกที่ปลูกพริก <laughs> ครั้งแรกที่ปลูกพริกที่ที่ได้สวยขนาดนี้นะครับปกติปลูก ต้นสองต้นนะครับผมปลูกปลูกแค่ต้นสองต้นไว้ที่ไหนอันนี้คือปลูกเป็น สามสิบสี่สิบต้นเลยนะครับผมแล้วก็ซื้อมาอีกประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบต้นอีกนะครับก็ปลูกเมื่อวานแล้วหน้าบ้านนะครับ คือคือดกมากๆนะครับพริกคือคือดกจริงๆนะครับดกดกมากๆเลยนะครับก็ ค่อยๆเก็บนะครับผมค่อยๆเก็บก็ก็เลือกนะครับอันไหนแก่อันไหนอ่อนเนาะนะครับคือ อืม นะครับ คือดกมากนะครับพริกดูดิต้นกระพริกหนึ่งคือคือดกเนี่ยดูต้นนี้สิ คือดกมากนะครับคือดกมากๆเลยนะครับผม เก็บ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 วันนี้จะตำน้ำพริกปลาทูแมงดานะครับผมก็ซื้อแมงดามาแล้วซื้อปลาทูมาแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะทำน้ำพริกปลาทูนะครับผมดูต้นนี้สิครับอื พริกตอนนี้คือแพงนะครับพริกตอนนี้เราก็ปลูกผมก็ปลูกตอนพริกแพงด้วยโอ้โหคือคือดีเลยแหละนะครับ น่าน่าจะได้เป็นโลแหละทุกคนน่าจะได้เยอะอยู่พอสมควรนะครับ พริกเขียวนะครับผมเนาะพริกที่แบบ ปลูกเองนะครับพริกที่ปลูกเองเลยนะครับผมนี่ นะครับ ยังไม่ได้ให้อาหารปลาเลยนะครับผม โอ้โหดกมากดกจริงๆครับดกมากๆเลยนะครับดกคือดกมากๆมีดอกอีกโอ้โหคือแบบอืม ดกจริงนะครับดกจริง ดกจริงไม่ไม่จกตานะครับอันนี้ก็จะเป็นนะครับมะเขือมะเขือก็ดอกแล้วนะครับมะเขือดอกแล้ว กำลังสวยเลยนะครับมะเขือกำลังสวยเลยนะครับ มะเขือมะเขือ ตัวนี้ก็จะเป็น ถั่วฝักยาวนะครับตัวถั่วฝักยาวผมก็จะเด็ดจะเด็ดตัวนี้ออกนะมาจะเด็ดจะเด็ดไอ้เรียกว่าอะไรอ่ะจะเด็ดยอดมันออกผมจะเด็ดยอดออกหมดเลย ผมจะเด็ดยอดออกหมดเลยนะครับเมื่อเราเด็ดยอดเนาะเราเด็ดยอดปุ๊บมันก็จะแตกยอด นะครับผมเนาะต้นต้นของเราก็จะแตกยอดแบบนี้ป่ะนี่มันจะแตกยอดขึ้นมานะครับมันจะแตกยอดขึ้นมาอย่างนี้ นะครับต้นหนึ่งมันก็จะได้หลายยอดเลยนะครับอันนี้วิธีการปลูกปลูกถั่วฝักยาวนะครับผมเนาะถ้าเราไม่เด็ดยอดตรงนี้ นะครับผมเนาะมันก็จะเลื้อยไปเรื่อย นะครับมันก็จะเลื้อยไปเรื่อยแล้วก็ได้แค่ ต้นเดียวนะครับผมถ้าเราเด็ดยอดปุ๊บเราจะได้สองต้นเลยนะครับมันจะได้มันจะแตกยอดหมดเลยนะมะ มันจะแตกยอดแล้วมันก็จะได้เยอะอันนี้วิธีการปลูก ถั่วฝักยาวของผมนะครับผมอืมนะครับ และตรงนี้ก็จะเป็นบ่อปลาของผมนะครับเป็นเป็นบ่อปลา บ่อปลาทับทิมนะครับบ่อปลาทับทิมกับบ่อบ่อปลานิลนะครับก็อยู่หลักอยู่หน้าบ้านของผมเลยนะครับเป็นบ่อปลาตรงนี้เลยนะครับก็ปล่อย สองร้อยตัวนะครับก็ปลาทับทิมก็เป็นปลาอ่อนแอเนาะก็ตายประมาณเกือบสิบตัวแล้วแต่ปลานิลไม่ไม่เคยเห็นตายนะครับผมแต่ตายแต่ตายปลาทับทิมมากกว่านะก็เป็นบรรยากาศหน้าบ้านของผมบ่อปลาตรงนี้ปกติมันจะแยกไปฝั่งโน้นด้วยนะครับผมอืมใครติดตามผมก็จะรู้แต่ตอนเนี้ยผมกลบตรงนั้นออก ผมกลบออกปุ๊บผมก็จะมาปลูกต้น ต้นผักต่างๆนะครับผมก็เก็บไว้แค่ตรงนี้นะครับผมเนาะผมเก็บไว้แค่ตรงนี้แค่นั้นแหละนะครับเก็บไว้แค่ตรงนี้เฉยๆแค่นี้ครับผมนะครับแล้วก็เอาดินกลบให้มันเนินสูงให้มันสวยงามนะครับต้นโหระพาต้นพริกต้นกะเพรานะครับก็อยู่หน้าบ้านของผมเลยนะครับ อยู่หน้าบ้านของผมแล้วก็ปลูกบริเวณผมไม่ได้เยอะนะทุกคนนะครับบริเวณไม่ได้เยอะเลยนะครับผมตรงนี้ก็จะปลูก ปลูกเหมือนกันนะครับผมนี่ ปลูกถั่วฝักยาวเหมือนกันนะครับผมแล้วก็จะมีต้นพริกอันนี้ต้นชมพู่นะสองต้น นะครับแล้วก็ฝั่งนู้นด้วยฝั่งนู้นยังไม่ได้ทำอะไรเลย นะครับผมก็จะมีต้นกล้วย เอามาลงนี้ได้หน่อยนะครับเมื่อวานก็ได้ต้นพริกนะครับปลูกต้นพริกไว้ นะครับซื้อมาหนึ่งร้อยห้าสิบต้นนะครับต้นละบาทนะ นะครับนี่ต้นพริกนะครับก็ก็ลอง ลองปลูกต้นพริกก่อนนะครับลองปลูกต้นพริกหน้าบ้านก่อนก็เลยมันมันโอเคก็เลยซื้อมาปลูกต่อครับแตงกวาได้แค่นี้นะครับผมอืมนะครับไม่งอกอันนี้ถั่วฝักยาวถั่วถั่วถั่วฝักยาวคืองอกงอกเต็มเลยนะครับก็กำลังขึ้นคานที่ที่ผมทำให้แล้วนะครับอืมนะครับก็มีคนบอกว่าอยากทำคานแบบนี้ทำคานแบบนี้คือ ก็มีแต่ไม้นะครับมีไม้แล้วก็ซื้อตัวนี้มานะครับตอนนั้นเองนะครับซื้อเชือกมาก็ทำแค่นี้ก็ได้แล้วคานครับผมก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายนะครับสำหรับถั่วฝักยาวนะครับอืมถั่วฝักยาวก็จะได้ทานแล้วนะครับผมเมื่อกี้ก็บอกแล้วนะครับวิธีการเด็ดยอดถั่วฝักยาวนะครับผมอืม นะครับตรงนั้นก็ยังไม่รู้ว่าจะปลูกอะไรนะเขียวๆนะครับผมนี่บรรยากาศหน้าบ้านของผมนะครับตอนเช้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นบวบนะครับบวบก็ไม่มีอะไรให้เลื้อยครับผมก็ให้เลื้อยแบบธรรมชาติแบบนี้เลย นี่ <laughs> ให้เลื้อยแบบนี้เลยตรงตรงนั้นก็จะเป็นต้นกระเจี๊ยบนะ ต้นกระเจี๊ยบเขียวนะครับต้นกระเจี๊ยบเขียว นี่ต้นกระเจี๊ยบเขียว นะครับนี่ต้นกระเจี๊ยบเขียว กระเจี๊ยบเขียวที่ผมปลูกนี่ตรงนั้นเนี่ย ต้นกระเจี๊ยบเขียวหมดเลยนี้ก็จะไปโหระพาต้นพริก ตัวนี้จะเป็นร่องน้ำเออเป็นร่องน้ำนะครับเป็นร่องน้ำแบบแบบร่องน้ำมันมาจากฝั่งนู้นก็มาฝั่งนี้นะครับผมเนาะมาฝั่งนี้ปุ๊บมันก็ไปฝั่งนี้ก็ลง ลงคลองนะครับมันจะมีบ่อบ่อหมู่บ้านของผมอยู่ประมาณเดินประมาณสิบเก้า ยี่สิบเก้าก็ถึงแล้วเป็นบ่อหมู่บ้านของผมเลยประมาณสามสิบไร่นะครับเนาะสำหรับบ่อหมู่บ้านของผมก็น้ำตรงนี้แหละไหลไปบ่อนะครับผมอืม ตรงนี้ก็จะเป็น ถั่วฝักยาวนะนี่ถั่วฝักยาวเมื่อวานผมก็ตำถั่วฝักยาวกินคืออร่อยมากๆนะครับ ถั่วฝักยาวนะครับก็มีทุกอย่างนะครับมีต้นมะละกอ นะครับผมเนาะตัวนี้ก็จะเป็น ต้นขี้เหล็กนะครับโอ้โหยอดบานเลยทุกคนนะครับต้นขี้เหล็กนะครับที่ผมตัดนี่ อันนี้ต้นขนุนนะครับต้นขนุนตรงนั้นก็จะเป็นต้นมะม่วงแรดนะบ้านนั้น มะม่วงแรดก็จะมีต้นกล้วยนะครับบริเวณของผมคืออันนี้เป็นต้นหญ้าหญ้าหวานนะครับผมเนาะอันนี้ก็ปลูกต้นมะพร้าวกะทิ บริเวณตรงนี้คือบริเวณตรงนี้คือเป็นบริเวณหมู่บ้านของผมนะตรงเนี้ย นะครับผมเนาะก็มี เนี่ยบริเวณหมู่บ้านของผมแค่ตรงตรงนี้นอกนั้นก็จะเป็นบริเวณหมู่บ้านของผมเลย นะครับอืมบริเวณผมแค่ตรงนี้ ไปถึงตรงนั้นเอง ถึงคอกวัวนั่นเองนะไปตรง มีแค่นี้ครับผมเนาะเป็นเป็นพื้นที่เล็กๆทุกคนไม่ได้ใหญ่เลยนะครับเนาะแต่เราจัดสรรแต่ผมจัดสรรให้มัน ปลูกทุกสิ่งทุกอย่างได้นะครับผมอืม ผมโชคดีคือว่าบ้านผมติดบ่อน้ำด้วยแหละนะครับบ้านผมติดบ่อน้ำด้วยแหละผมโชคดีมากๆนะครับผมต้นพริกของผมผมไม่สอนอะไรสอนต้นพริก ผมปลูกต้นพริกได้ผมผมตอนนี้ผมศึกษาตอนนี้ผมก็ศึกษาเรื่องต้นพริกอยู่นะครับผมถ้ามันถ้ามันปลูกได้ปลูกได้ยังไงหรือว่าผมเข้าใจอะไรตรงไหนเดี๋ยวผมก็จะปลูกพริกเป็นในในในแปลงใหญ่เลยนะครับปลูกพริกขายเลยนะครับพริกตัวนี้คือแบบ มัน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 น่าจะขายได้นะครับเพราะบริเวณแถวนี้ไม่มีใครปลูกพริกนะครับผมเนาะผมก็น่าจะเป็นเจ้าแรกที่จะปลูกพริกเหมือนกันนะครับก็ ก็ปลูกดูก่อนนะครับ ศึกษาดูก่อนว่าพริกเนี่ยมันเป็นโรคอะไรนะครับผมเนาะเป็นโรคแล้วต้องใช้ตัวไหนหายอะไรอย่างเงี้ยนะครับต้องศึกษาก่อนนะครับ ถ้าเราเป็นแล้วอ่ะผมจะปลูกพริกเลยนะครับเพราะแถวนี้ไม่มีใครปลูกพริกกัน นะครับ แล้วพริกก็ทุกคน ผมคิดว่าพริกเนี่ยหลังคาเรือนเขากินกันนะครับเขากินกันนะครับ แล้วก็กินเยอะด้วยนะพริกอ่ะผมคิดว่าน่าจะขายดีกว่าพืชอื่นๆนะครับ ผมสำหรับพริกตัวนี้ อันนี้อันนี้ครั้งแรกนะครับครั้งแรกนะสำหรับพริกนะครับเพราะพริกก็มันส่งต่างจังหวัดได้ด้วย นะครับ ผมนะส่งต่างจังหวัดได้ด้วย ผมก็จะปลูกพริกแบบออร์แกนิกนะครับไม่ใช่ยานะครับ ก็รอลุ้นกันนะครับ ผมนะว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ ก็ตอนนี้ก็ขออนุญาตเก็บพริกก่อน เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับพริกมาดูผลงานกันนะครับนี่ ไม่กี่ต้นนะครับ ผมได้พริกขนาดนี้แล้วนะครับ ประมาณยี่สิบกว่าต้นนะ ครั้งแรกนะครับ ครั้งแรก สำหรับพริกโอ้กำลังสวยเลย ครั้งแรกที่ปลูกนะครับเนาะที่เยอะขนาดนี้ครับนี่ โอ้โหก็ ไปทำน้ำพริกปลาทูแมงดากันนะครับ วันนี้นะครับ ก็ จบแค่นี้ก่อนนะครับ ก็ติดตามคลิปต่อไปนะครับ ผมไป คือสวยมากๆมันภูมิใจนะ ไปก่อนครับ
เก็บพริกหน้าบ้านเสร็จก็มาให้อาหารลูกปลาดุกนาต่อครับผมตรงนี้ก็จะเป็นบ่อหลังบ้านนะครับบ่อหน้าบ้านผมก็จะเลี้ยงปลาทับทิมและปลานิลครับผมก็จะเป็นบรรยากาศหน้าบ้านของผมตอนเช้าครับผมหลากหลายชนิดคือกำลังสวยงามมากๆครับผมบางอย่างก็กำลังออกผลผลิตครับผมฤดูนี้ก็เป็นฤดูฝนแล้วผักที่ผมปลูกคือได้น้ำฝนคือสวยงามมากๆครับผมอย่างที่เห็นเลยครับช่วงนี้ก็ช่วงท้ายคลิปแล้วครับผมก็ขออนุญาตไปตำน้ำพริกปลาทูแมงดาก่อนนะครับผมก็จะมีคลิปต่อไปจากคลิปนี้นะครับวันนี้ก็ติดตามคลิปต่อไปนะครับน้ำพริกปลาทูแมงดาครับ